ส.แสงทองการช่าง podcast รายการพามือใหม่ไปซื้อบ้านกับส.แสงทองการช่าง แนวคิดโครงการ Timeless Living at High ต้นแบบการใช้ชีวิตเหนือกาลเวลา พบกับโครงการ เอเลแกนซ์ บรมราชชนนี 121 สัมผัสความสง่างามทุกมิติแห่งการใช้ชีวิตที่คงอยู่ตราบชั่วนิรันดร์ สังสรรค์รายละเอียดทุกช่วงเวลาให้เปรียบดั่งสุนทรียภาพ ความตราตรึงใจที่น่าจดจำ ผ่านเรื่องราวชีวิตบทใหม่ในคฤหาสน์หรูหนึ่งเดียวที่พร้อมมอบเอกสิทธิ์ต้นแบบ ความเลอค่าแห่งการใช้ชีวิตที่เหนือกว่าตลอดไป รายละเอียดโครงการ พื้นที่โครงการ 34 ไร่ พื้นที่ดิน 100 ตารางวา ราคาเริ่มต้น 20-30 ล้านบาท พื้นที่ใช้สอย 380-480 ตารางเมตร ประเภทโครงการบ้านเดี่ยว 3 ชั้น ยูนิตทั้งหมด 86 ยูนิต ประเภทยูนิตบ้านเดี่ยว จำนวนที่จอดรถ 4 คัน จุดเด่นโครงการแบบบ้านโมเดิร์นคลาสสิกสไตล์ การผสมผสานของสถาปัตยกรรม กับแนวคิดของการใช้ชีวิตจริง ที่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบและมีคุณค่า แบบบ้านในโครงการ ศุภสิริน Symmetry Design ในแบบโมเดิร์นคลาสสิก ห้องนอนทุกห้องมีพื้นที่กว้าง พื้นที่ใช้สอยเหมาะสมกับครอบครัวขนาดใหญ่ ระเบียงกว้างสำหรับการจัดสวนและทำกิจกรรม ห้องต่างๆ แบ่งเป็นสัดส่วนการใช้งานที่ตอบโจทย์ พื้นที่ใช้สอย 480 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ แบบบ้านศุภจริน Facade Modern Classic Style ห้องชั้น 1 Multi Function ที่ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ มุมพักผ่อนรองรับการพักผ่อนได้ทุกความต้องการ บ้านทรงสูงที่มี double volume พร้อมโถงบันไดกว้าง Double Master Bedroom อยู่ที่ชั้น 2 และชั้น 3 พื้นที่ใช้สอย 399 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ แบบบ้านศุภสรัน Facade Modern Classic Style โดยใช้การลดทอนสัดส่วน ห้องนอนชั้นที่ 1 พร้อมห้องน้ำในตัว บ้านทรงสูงที่มี double volume พร้อมโถงบันไดกว้าง Double Master Bedroom จะอยู่ที่ชั้น 2 และชั้น 3 มุมพักผ่อนรองรับการพักผ่อนได้ทุกความต้องการ พื้นที่ใช้สอย 380 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ ทำเลที่ตั้ง location ติดถนนบรมราชชนนี เชื่อมต่อการเดินทางที่สะดวกสบายได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้า ทางด่วนศรีรัช วงแหวนรอบนอก และสถานที่อำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกมากมาย สนใจสอบถามรายละเอียดโครงการได้ที่ call center 1720 หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันต่อ เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตโครงการที่น่าสนใจให้ได้รับชมกันต่อ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโครงการ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ และสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นโครงการในย่านไหน อย่าลืมกดติดตามและรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ